แป๊บเดียว แล้วกระจกนี้มีเครื่องเป่า6ตัว เนี่ยเครื่องเป่า6ตัว6ตัว เครื่องเป่านะ6นี่ตัวหลายหมื่นนะ6ตัว สุดยอดเลย เครื่องเป่า เดี๋ยวนะ แล้วรับรองให้มี ไม่ใช่ มาก ไฟส่องดูเลย ตอนนี้เขากำลังทำฝากระโปรงนี่ไปงานอีกเลเวลหนึ่ง เมื่อเช้านี้เขาเรียนธรรมดา อันนี้เขากำลังสอนวิธีการทำรอยให้หายอีก ภาษาชาวบ้านเรียกว่าขั้นเทพ อีก step หนึ่ง ที่เหนือขึ้นไปอีกไม่ค่อยมีใครสอนหรอก
ผมว่า โอเคเลยพี่ผมไม่เห็นรอยแบบนี้
อันนี้ขั้นเทพแล้วฝากระโปรง
นี่คือเคลือบเลยเคลือบ ประเด็นเนี่ยวิ่ง
มันไม่มีใครซื้อเครื่องอย่างนี้นี่มัน30,000เครื่องนี้ไม่มีใครซื้อ
ประเด็น
เขาเรียกเครื่อง double action
วิ่งไปแล้วโดนหินโดนอะไรกระเด็นใส่ที่กระจกผม
โอ้โหเสียดายมาก
หินที่วิ่งตามรถ10 ล้อ
พี่ชายยังไงเสร็จแล้วนาโนเสร็จแล้ว
นี่คือ
ไม่ขอต้อง เนี่ยก็ดูหน่อยขัดแล้วมันเกลี้ยงขนาดนี้ เงามาก